สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองเจาะลึกแนวคิดจากธรรมเทศนาของหลวงพ่อจำรัส ปภัสโรกันนะคะ หัวข้อคือเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก เราจะมาดูกันว่ามีแง่มุมไหนที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฝึกใจให้เท่าทันอารมณ์ แล้วก็การเข้าใจธรรมชาติชีวิต เพื่อให้เรามีความสุขที่แท้จริงได้บ้าง
ครับ เป้าหมายก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญจริง ๆ ที่หลวงพ่อท่านสอนไว้นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจเอ่อกลไกของจิตใจเรามากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการฝึกสติ และก็การยอมรับความจริงตามธรรมชาติครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกเลยนะคะ หลวงพ่อจะเน้นมากๆเรื่องฝึกกวดขันสติ ตามดู รู้ทันจิต คือไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ นั่งนอนยืนเดิน หรือแม้แต่ตอนฟังธรรมนี่แหละ ให้คอยดูว่าจิตเราอยู่กับปัจจุบันไหม หรือว่าเผลอทิศไปเรื่องอื่นแล้ว
อืม ที่น่าสนใจคือการฝึกแบบนี้เนี่ย เป้าหมายหลักเลยคือการรู้เท่าทันอารมณ์ คือพอมันมีอะไรมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วจิตมันเกิด เอ่อ กระเพื่อมขึ้นมาหรือคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย การที่เรารู้ทัน มันจะช่วยให้เราไม่โดนพวกนิวรณ์ห้านะครับ อย่างความพยาบาท ความเพลินในกาม ความอิจฉา ความสงสัย หรือความฟุ้งซ่านง่วงเหงาเนี่ย เข้ามาครอบงำง่ายๆ
อ๋อ เหมือนกับว่าเราคอยดูความคิดตัวเองอยู่ พอเรารู้ตัวปั๊บ ไอ้ความคิดหรืออารมณ์นั้นมันก็ เออ หายไปเอง ทำให้ใจเรานิ่งขึ้น อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ พอสติเราเริ่มมีกำลังจากการฝึกแบบนี้เรื่อยๆนะครับ มันจะเหมือนเราควบคุมจิตได้ดีขึ้น แล้วความทุกข์โศกต่างๆ เช่นจากการพลัดพราก สูญเสีย เอ่อ มันก็จะเบาลงได้ เพราะเราเห็นเหตุที่ทำให้ทุกข์ เห็นความคิดปรุงแต่ง แล้วเราก็หยุดมันได้ทัน
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ และทีนี้อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย คือหลวงพ่อพูดบ่อยๆว่าลายหลายอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก เช่น การแก่ การเจ็บ การตาย การพลัดพราก หรือแม้แต่ร่างกายเราเองที่ไม่เที่ยง มันเปลี่ยนไปตลอด เจ็บป่วยได้ อันนี้คือยังไงคะ
ครับ อันเนี้ยเป็นอีกแกนหลักที่สำคัญมากเลย คือการมองเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นธรรมดา เนี่ยมันคือวิธีปลงอนิจจัง คือไม่ให้เราไปยึดติดกับร่างกายหรือสังขาร หรือไปยึดติดกับความเป็นตัวเราของเรามากเกินไป พอเรายอมรับความจริงได้ว่า อ๋อ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะอนิจจัง มันมีโอกาสเป็นทุกข์ได้เสมอนะ ทุกขัง แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เราจะบังคับได้ตลอดไปอนัตตา เอ่อพอเข้าใจแบบนี้ความทุกข์จากการยึดติด มันก็จะลดลงไปเองครับ
ท่านมีตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะคะ เรื่องที่ให้สังเกตร่างกายตัวเองในห้องน้ำตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดไม่เหมือนเดิมเลย อันนี้คือธรรมะที่เห็นได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ
พอใจเรามันไม่ยอมรับความจริงตรงนี้ มันก็เป็นทุกข์ การปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกใจให้ยอมรับสภาพความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นนี่แหละครับ
แล้วมีอีกเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ เรื่องของพราหมณ์ที่ไปคุยกับพระพุทธเจ้าเรื่องบูชาไฟนะคะ ที่พราหมณ์สงสัยว่า เอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าไม่เห็นต้องบูชาไฟเหมือนพวกเขาเลย
อ๋อ ครับครับ เรื่องนี้เป็นการเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งมาก พระพุทธเจ้าท่านตรัสตอบว่า พระองค์น่ะไม่ได้บูชาไฟภายนอกแบบนั้น แต่ที่พระองค์บูชาก็คือใจที่มันดับไฟข้างในได้แล้วต่างหาก ไฟที่ว่าก็คือ ราคะ โทสะ โมหะ ราคะคือความอยากได้อยากมี ความกำหนัด โทสะคือความโกรธ ความไม่พอใจ โมหะคือความหลง ความไม่รู้จริง ไอ้ไฟสามกองนี้แหละครับ ที่มันเผาใจเราให้ร้อนรุ่มให้เป็นทุกข์จริง ๆ การบูชาที่แท้จริงคือการงดเว้น การละการดับไฟพวกนี้ในใจเรา
โห อันนี้คือเปลี่ยนมุมเลยนะคะ จากเรื่องภายนอกมาเป็นการจัดการไฟในใจเราเอง ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์จริง
ถูกต้องครับ ไฟพวกนี้นี่ไม่ใช่แค่ทำให้ใจเราไม่สงบนะครับ มันส่งผลเสียไปถึงร่างกายด้วยซ้ำทำให้เจ็บป่วยง่าย เพราะจิตมันไม่สงบ ร่างกายก็เสียสมดุลไปด้วย การฝึกเมตตา การให้อภัย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดับไฟ โดยเฉพาะไฟโทสะหรือความโกรธ
ๆ อืมทำให้จิตใจแล้วก็ร่างกายสงบสุขขึ้นด้วยกันเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็มีการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาบ่อยๆ ก็ช่วยลดไฟราคะกับโมหะได้ด้วย
เหมือนทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ ตั้งแต่การมีสติรู้ทันอารมณ์ การยอมรับความเป็นธรรมดา แล้วก็มาถึงการดับไฟในใจ
ครับผม ใช่เลยครับ
อ่า เห็นมีเรื่องเล่าส่วนตัวของหลวงพ่อด้วยใช่ไหมคะ ตอนเข้าป่าไปเจอสัตว์ เช่น งูเห่าอะไรแบบนี้ ท่านสอนว่ายังไงคะ
ครับ ท่านเล่าเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า เวลาเจออะไรที่ดูน่ากลัว หรือไม่น่าพอใจเนี่ย อย่าเพิ่งกลัวหรือคิดทำร้าย ให้ตั้งสติก่อน แล้วก็แผ่เมตตาให้เขา ท่านมองว่าบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนบททดสอบจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือภูมิเทวดาอะไรทำนองนั้น ว่าผู้ปฏิบัติมีเมตตาจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการรักษาสติไม่ปรุงแต่งไปในทางร้ายเนี่ยสำคัญมาก ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม
ค่ะ น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ แก่นสำคัญจริง ๆ จากธรรมเทศนาของหลวงพ่อที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือการหันกลับมาดูใจเราเอง ฝึกฝนจิตใจเราเองนี่แหละเป็นหลักเลย เริ่มจากการมีสติ รู้ทันอารมณ์ความคิดต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมา แล้วก็ยอมรับความจริงของชีวิต ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นธรรมดา ไม่เที่ยง แล้วก็ค่อยๆชำระล้างกิเลส หรือไอ้ไฟสามกองในใจเราเนี่ย ให้มันเบาบางลงไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง แล้วก็ยั่งยืนได้ครับ
ค่ะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ฟังแล้วก็น่าคิดตามจริง ๆ นะคะ อืม ลองนึกดูว่าถ้าวันนี้เราลองเอาหลักการดูจิตรู้ทันอารมณ์ของหลวงพ่อเนี่ย มาใช้สังเกตปฏิกิริยาของตัวเองดูสักเรื่อง เช่น อาจจะเป็นตอนที่เราหงุดหงิดเล็ก ๆ ตอนรถติด หรือตอนที่ดีใจกับเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วลองแค่เอ่อเฝ้าดูความรู้สึกนั้น โดยไม่ต้องไปตัดสินหรือปรุงแต่งเรื่องราวต่อ เราอาจจะค้นพบอะไรใหม่ ๆ เกี่ยวกับความเป็นธรรมดาของอารมณ์เหล่านั้นในใจเราก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้ให้ลองนำไปพิจารณากันดูค่ะ